สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือเก่านะครับ แวะเวียนถามข่าวนะครับเอ่อเล่นมือเล่นงานลอยเอ็ดแล้วกลับมาพักอยู่ในสำนักงานมือหนึ่งมื้อนี้สิออกไปอยู่ที่จังหวัดสกลนครพี่น้อง ถามข่าวไปโยติดเชียงรถพร้อมสิออกแล้วนี่
ครับ
เขาไปล่ำไซมื้อนี่
ไปสกลนครครับ
สกลนครงานอิหยัง
งานบุญพระเวทเขาเจ้าครับ
โอ้หลังจากนั้นก็หยุดโควิดแม่นบ่
ครับผม
เสียใจบ่
เสียใจอยู่ครับ
เสียใจจะได้ตกงานอีกแล้ว
โอ้บ่ได้ไปตกครับแต่ว่าหยุดซะก่อน
หยุดซะก่อน <laughs> หยุดหยุดแบบบ่มีกำหนด
ครับ
งานทางหน้ายังหาสิบหาสิบอยู่ยังบ่มั่นใจเนาะ
ครับผม
เกิดความตกอยู่ดอกเงินบ่พอใช้
แม่น
ธรรมดาล่ะเฮ็ดจังไดเนาะ นะครับปาโยนะครับปาโยรถบัสนะครับ คุณเคยนำเล่ามากอ่ะ คุณเคยนำเล่ามากอ่ะหลายปี ตั้งแต่มาอยู่กันลึงก็เล่ารถนะครับปาโยตามเข้าทำเข้าได้
ครับ
ครับเขามาหาเราได้ เออเราเป็นผู้ใหญ่อยู่ดอกหาลังเทือ <laughs> ใส่บรรดายายลุง
สมัยจะกี่มารับส้มอย่างแล้วมารับส้มไอ้ต่อยน่ะเจ๊มารับแต่ส้มอีกแต่นี่กำลัง
ใหญ่ใหญ่
เนาะ ไหนยังไงตัวสูงแบบ
พร้อมแล้ววะนี่
พร้อมแล้ว
โอ้กันน้องนุ่งสุดดำเนาะ
สิ่งแฟร์
ดิ่งแฟ เป็นไงกับผู้บ่าวเป็นไงถามข่าวกันบ่
เบ้าได้อีก อย่ามาให้ต่างกระแสคอยหลายทอ
เอาคือเห็นว่าย่ำตีนกับออกแอบเบิ่งเขาอยู่แม่นติ
โอ้ยกะย่ามเต้นกะสิเห็นตัวหมุนข้างหน้าข้างหลัง
เขาเขาเขา
เขาบ่ได้เต้นอยู่แถวหน้าเขาเต้นอยู่แถวหน้าเจ้านักดนตรี
เออ มักเขาแห้งบ่สิเว้าให้
อย่าไปลงคลิปเด้อ
<laughs> มักเขาแห้งบ่ มักเขาแห้งบ่สิไปเว้าให้
บ่บอก
อ้าวมีหยังแม่
มาหัวเขามาแข้งเขาก็ได้ก็ได้
มันโอ้ยข่อยกินข้าวอิ่มแล้วเขาเลยว่าท่านอยากเอาไปไว้ซะก่อน เอาไปไว้ซะก่อนเดี๋ยวข่อยสิไปเอาเทิงรถดอก อันนี้ นางเอกอ้อนพี่น้อง
ดังมัน
โอ้ ย
มาอาบน้ำมาว่าหยังนี่
กินข้าว
ดี
อันนี้สัมภาระอันนี้ถุงแจวถุงหยังอันนี้ถุงน้ำ
ใส่ โอ
อันนี้ถุงแจวบอง
้
อันนี้ถุงน้ำ
เสบียง เสบียงอาหารเนาะ
ไปบ้านของแม่คุณถามไม่พอ
เอ อ
อะไรเนี่ย
ต้องเป็นโลพญานาค
ครับบรรยากาศรถที่ออกพี่น้องก็เลยพามายางถามข่าว
ยี่สิบนาที
ไปแม่คือรถคือล่าแม่รถเอิ้นแล้วนะ
ไปยางทำไมพ่อ
เอาน้ำเอาไหนก่อน
คุณแม่ลุงพี่น้องแล้วก็พร้อมคือรถขึ้นล่าแล้ว
เขาบอกมาหรอกเขามาบ้างหนังหนังเลยปอกมึง
ไม่ได้กินขนม ซื้อเปล่าไหม
ครับบรรยากาศคือรถครับไม่ใช่ลุงครับพี่น้อง วันนี้พามาตามติดชีวิตยายลุง <laughs> พูดได้นี่เกมมาดามตัวนี้ อ้าย
นี่แหละค่ะบออันบอนางสำหรับแดนเซอร์
ก็มีคอนวอย
รถครัวบอคอนวอยนางรถสองแถวหกรอบ
เขาบ่เขาบ่ได้มาคืนคันนี้หรอบ่
บอเป็นบางคน
ที่
อันนี้สำหรับคุณแดนเซอร์สองเซต
เนี่ย
เซตเซตซี่กับเซตแสบ
เจ็ด ห้อยห้อยห้อย
อ่า
ห้อยบ่ให้ข่อยลงที
โอบ
ไปไว้เราไปซื้อต้องดูแย่เถอะ
ที่ มีงานบ่ทันมาเลย
เออเขาอวยรถ
ที่ข่อยตื่นเมื่อความข่อยสิได้ไปนำ
โอ้นางก่อน
มีคนเบิ่งบ่ล่ะ
เอาเขาลงยูทูบ
มันเป็นเทป
บ่
มันเป็นเทป คุณแม่ลุงพี่น้องพามาหาเรา
ใกล้จะออกและค่ะรถออกเก้าโมงครึ่ง
อันนี้เจมาดามนี่
มือนี้อยุสกลนครเด้อค่ะ
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ทาเกมาดามแน่
มาเบิ่ง YouTube
โอ้ยโทรศัพท์นี่
เอาเองก็ตัดน่ะ
ห่างบ่ล่ะ
คือบ่ซื้อมาเนี่ยหาเงินได้หลายๆนั่น
บ่มีเงินจนตัว
โอ้ยสิมาจนหยัง
เดี๋ยวเบิ่ง YouTube ไปซื้อเฟซนู่นนี่นั่น
สวัสดีครับ
โอ้ผู้ใดอยู่ทางหน้าน่ะ
ยางไปข้างหน้านะแบบนี้มันจะตายตัวข้างหลังแท้
มันสิล่มแล้วรถแล่นอยู่
เออมันบ่ล่มดอกคือเป็นถ้าเอาน้องๆแน่เขาได้เกิดน้ำแน่
เอาเจ้านี่ละนี่ อีหยังในกระเป๋ามีหยังแน่นี่
โอ้ยบ่มีดอก
สิว่าหยัง
บ้านบ้านบ้านยัง
เขาสิว่า
ไม่ลุงไม่ลุงมาแล้วเขาทำอยู่บ้านไหนก่อน
บ้านหนองมะเขือ
บ้านน้องมะเขือครับแม่
ตำบลดงลาน
ตำบลดงลานอำเภอเมือง
บรรยากาศขึ้นรถครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงรถเล็กๆน้อยๆหยอกมาหยอกยายลุงพี่น้อง
ดงหยังล่ะเขาก็บ่ฮู้ล่ะเพราะว่าดงดงกระดงโลด
ไก่บ่ไก่บ่หูครับแม่แต่ว่ามันอยู่ในอำเภอเมืองครับ ครับผมตำบลดงลานครับแม่
ดงล่างคือดงหยังนี่ล่ะจักอย่างน่ะดงดงนี่ล่ะดงไปโลด
ไม่ได้กลับไปเลี้ยงควายอยู่บ้านละเด้ ว่าอย่างมาล่ำในจกตาแบบนี้
อันนี้
ทายขังเทิงอย่าไปทายขังใต้ขังใต้มัน
อันนี้ อันนี้มองนอนบ่นี่ เออผู้ผู้ผู้ใดอยู่ตารางนี่
นี่แหละอยู่ข้างล่างอันนี้บางมาดพระเอกมาดอยู่ข้างบน
เอ๊ะ
เจ็ด
ตั้งนั่งก็นอนได้
เพื่อนให้อยู่ห้องอยู่อาทิตย์เดียว
โอ้
สวัสดีครับ
นี่ไง
มองนั่งครับพี่น้อง
แดนเซอร์
สวัสดีครับ
ผู้ใดหมูกูอยู่อยู่หั่นพระเอกมินครับ
พระเอกมินครับ
โอ้มา มาลี่คักลี่แน่แท้
โอ้มองยูรีนะ
เออครับบรรยากาศเทโรบาทครับพี่น้อง
รถบัสรถบัส
เจอกันยังมาแรงค่ะ
แล้วก็ ไปไป
งานสุดท้ายจะได้เข้าบ้านพักเงา
มีตะคอนวอยอยู่รถคันนี้ปอเอื้อน
โอ้นี่พระเอกมาดมาแล้วนี่เสลิมพลหน่อย
พระเอกหวานฉ่ำเน่
โอ้ลูกก่อน
พระเอกเฉลิมพลสองวางสี่
เสลิมพลสองมาท่าน มียังไงไปเถอะมียังไง
ท่านละขืน
อ้าว
ได้เวลาแล้วบรรทมแล้ว
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องพามาเยี่ยมยามทำเขา
จ้า เจอกันเทปใหม่ด้วยค่ะ เจอกันคลิปใหม
พอที่ออก่ขึ้นรถก็รถที่ออกแล้วไปไปย่ำใดนี่
ก็ได้นะครับ อ่าลงน้องก่อน
ลูกน้องไอ้ลูกน้อง
เอาออกไปซื้อของ
โอ้ พระเอกดีบ่
เพราะว่า
กับ
เจอ
ตาพระเอกดีนะพระพระเอกดีเลยนั่งน้ำเจ้าอยู่
เอาแล้ว
ครับกำลังสิขึ้นรถครับบรรยากาศ
นั่งอยู่นั่งอยู่
ไม่ยังงาก็เลยสิขึ้นรถแม่ครัวประจำทีมงาน คลิปนี้หาแนวมาเบิ่งสั่นๆว่าโน้หัวมวนกันไปพี่น้อง รถแอร์ก็สิออกไปรถแอร์
ปูสารนอน
เธอบอก
เข้ามาว่ากินก็เสียความหมอเจ้าเนี่ย
โอ้
แล้วมาความดันปกติเห็นบ่
อืม เอาตามติดชีวิตแม่ครัวนะตัง แม่
มันทุ่มทางหลังกันบ่นี่สำนักเพิ่นนี่
แจ้สินอนไหนว่าไรหรอกคนนี้ เพราะว่า ถังมันลงกับบ่อลงกับย่ำมันก็ยาก
ของอะไร
บ่มันต้องเอาลงไว้ห้าน้ำ จังบ่ยากนะ
เออ ครับแม่ครัวครับพี่น้องพาขึ้นมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น นะครับเล็กๆน้อยๆเอ้ารถสิออกแล้วเข้าไปก่อน
ไปไป
ขอสิ
ไปพอกันอยู่บ้านงานเลยบ้าง
ครับเล็กๆน้อยๆครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเขาบ้านนะครับเป็นงานมื้ออาจจะเป็นงานสุดท้ายกับประจักษ์
ไปไหนวันนี้
อะไรครับผม
ไปไหน
วันนี้อยู่ที่จังหวัดสกล อำเภอเมือง
โอ้เสียดายนั้นพวกเก็บเอามาหมดแล้วเหรอ
อะไรฮะ
พวกเก็บมาหมดแล้วเหรอ
มาหมดแล้ว
รถสั้นเหลือสามคันเลย <laughs> ไปคัน
ครับ เหลือสามคันบุคลากรก็ลดลงด้วยเพราะว่ามันแดนเซอร์คันหนึ่งเลย
โอ้ย
มันครึ่งครึ่งหนึ่งของแดนเซอร์เลยอยู่คันนั้นหมด คนที่เขาไม่เป็นอะไรมากเขาก็กลับมาทำหน้าที่แต่ว่ามันจะได้เล่นไหมเพราะว่าโควิดมันเข้ามาแล้ว
ใหญ่วะ
ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับ อันเล่นทวนๆนี่มันแม่ดาได้พี่น้องเนี่ยนางเอกดา แม่รัตดากระสิน ไปใส่แม่ เข้าห้องน้ำ <laughs> เล็กน้อยครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศขึ้นรถขึ้นล่าครับ ฮะ อาจารย์กุ้งพี่น้อง ครับอาจารย์นี่ยังนี่ <laughs> อาจารย์เล็ก กินไปเขา เจ้ารถเจ้าขับรถมาเองบ่ รถเจ้าอยู่ไส อาศัยว่ามาขนของเมื่อน้ำตัดเอา
วานครับหมดเลี้ยงครับผม
เมื่อแรงอยู่ที่สกลเนาะ
ที่สกลครับ
สกลนคร
มือปิดวงครับ
พี่น้อง สิได้เล่นอยู่ดอก สิได้เล่นอยู่ดอกสิได้เล่นอยู่
หมอลำอยู่โควิด
เออว่าลำอยู่โควิด นะครับเล็กๆน้อยๆก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะครับบรรยากาศเล็กน้อยของทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับบรรยากาศรถสิออก ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งเล็กๆน้อยๆ ฮะ กินแล้ว เจ้าขับรถมาเองบ่
แมนแมนรถมาจอดไว้
อาศัยว่ามาขนของเมื่อ
แมนมันเหมือนปิดวงเนาะ
เออ มันแมนบ่มันสิได้เล่นอยู่ไอ้ว่าปิดวง
ได้เห็นอยู่แต่ว่า จักก็จะประกันยังไงก็จะเอามาไหม
เออก็จังว่าแหละคนเมื่อบัดที่เล่นก็ค่อยขนคนมากก็ได้ไม่ยากดอก
แมนแมนแมน รถจอดที่ไหนมันเจ้า
ก็จอดอยู่นี่แล้ว
ตามมนนี่ไปหาสาป่าบ้านนี่
ที่
แมน
สูบน้ำออกสูบปลาสูบปลาน้ำบ่
เขาจะสูบปลาเขาจะเอินไปเก็บ
เออ
พึ่งขาบาท
ครับรถกำลังออกครับพี่น้องนะครับเลยพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ตามติดชีวิตหมอลำครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับเขาบ้านเอา
มาวันนี้ไหนมัน
โอ้ยมาหอดแต่เศร้าผลเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีสักก่อนพอกันคลิปหน้านะครับสรรหาแนวดีๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับอัปเดตชีวิตเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องนะครับ ฝากติดตามนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำในเด้อครับเด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ